น้องก็จะมีสองราคานั่นเองนะคะ อ่าน้องหยกโชว์หน่อยสิ
อ่ะ อันเนี้ยอยู่ในโหมด parking
ใช่มีโหมด parking นะคะ
อ่าเมื่อกี้ถ้าใครอยู่ในช่อง ถ้าใครอยู่ในช่องเมื่อกี้ที่บอกไปว่าโหมด parking จะขับไม่ได้ อันนี้โชว์ให้ดูเลยว่านี่คือโหมด parking บิด <laughs> เสียวใช่ไหมเห็นน้องบิดแล้วเสียวใช่ไหมมันไม่ไปจริงๆนะเนี่ยบิดไม่ไป แต่
อ่ะให้ดูแป๊บหนึ่งนะคะ
อ่ะอันนี้โหมด parking
ทำไมถึงหมุนอ่าขึ้นตัว
อ่ะแล้วแล้วขาตั้งเอาขึ้นหมดแล้วนะ
P อ่า
ขาตั้งเอาขึ้นหมดแล้วนะ ขาตั้งเอาขึ้นหมดแล้ว
จ้ะ
อ่ะโอเคอุ๊ยอายจังรองเท้า หมวด P นะคะ บิดไม่ไปไม่ต้องตกใจเนี่ยโชว์ให้ดูไม่ต้องตกใจ อันนี้คือ safe safety
Safety
safety แต่ถ้าพร้อมไป ready เชิญทางโน้นค่ะตากล้องเชิญทางโน้นค่ะ
Ready
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวจะไม่ปลอดภัย อ่ะกำเบรกหนึ่งครั้ง
กำเบรกหนึ่งครั้ง
ใส่เกียร์หนึ่ง
ใส่เกียร์หนึ่งกดเกียร์หนึ่งมา
อย่าหักข้อมือนะ
อย่าหักข้อมือ
ค่อยๆปล่อยรถออกไป
ค่อยๆปล่อยมือจ้า
อ่า โอเค โอเคไหม แบบนี้
วาบวาบวาบเป็นไงบ้าง
ปึ๊บ อ่า ถ้าเรากำเบรกไปด้วยแล้วเราบิดมันจะไปไม่ได้
ไม่ไปไม่ได้จ้ะ
เนี่ยอันนี้กำเบรก อันนี้คือคนที่เคยชินกับการขี่รถน้ำมัน
ใช่ค่ะ ใช่
เนี่ยปึ๊บเห็นไหมมันบิดไม่ได้ อันนี้บิดอยู่นะ
ไม่ได้จ้ะ